ตอนนี้เนี่ยนะครับปัญหาไฟป่ามันรุนแรงขึ้นทั่วโลกเลย แล้วก็เกิดบ่อยขึ้นด้วย แต่รู้ไหมครับว่าการต่อสู้กับไฟป่าของเราก็กำลังจะเปลี่ยนไปเหมือนกัน มันกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีจากบนฟ้าเลยครับ และถ้าจะให้พูดถึงโครงการที่น่าตื่นเต้นที่สุดโครงการหนึ่งในตอนนี้ก็ต้องนี่เลยครับ FireSat โปรเจกต์นี้เป็นการจับมือกันของยักษ์ใหญ่อย่าง Google Muon Space แล้วก็ Earth Fire Alliance ครับ คือคำพูดของ Google Research ที่บอกว่า FireSat จะเป็นกลุ่มดาวเทียมกลุ่มแรกที่เน้นการตรวจจับไฟป่าระยะเริ่มต้นด้วยภาพความละเอียดสูงเนี่ย มันบอกชัดเลยครับว่าพวกเขามีเป้าหมายที่ใหญ่มาก คือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการนี้เลย มันเป็นการรวมพลังของ สาม อย่างเข้าด้วยกันครับ หนึ่ง คือการใช้ดาวเทียมเป็นฝูงเลยครับ กว่า ห้าสิบ ดวง ช่วยกันสแกนโลกแบบไม่หยุดพัก สอง คือมันส่งภาพความละเอียดสูงมาให้เราดูได้ทุก ๆ ยี่สิบ นาที แล้วก็ สาม ใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ภาพ จากนั้นมันจะเอาภาพใหม่ไปเปรียบเทียบกับภาพในจุดเดียวกันเป็นพันๆภาพ แล้วนำข้อมูลสภาพอากาศกับปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ มาวิเคราะห์ร่วมด้วย ก่อนที่จะส่งสัญญาณเตือนออกไป เพื่อหาไฟที่เพิ่งเริ่มลุกไหม้ ซึ่งมันสามารถตรวจจับไฟที่ขนาดเล็กแค่เท่าห้องเรียนห้องเดียวได้เลยนะครับ แล้วถ้าถามว่าปัญหามันใหญ่แค่ไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ หกจุดหกสาม ล้านเอเคอร์ โอ้โห หรือถ้าเห็นภาพง่ายๆก็คือประมาณ สิบหกจุดแปด ล้านไร่ครับ นี่คือพื้นที่เฉลี่ยที่โดนไฟป่าเผาในแต่ละปีนะ แล้วนี่แค่ในอเมริกาที่เดียวนะครับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วก็ชัดเลยใช่ไหมครับว่า วิธีเดิมๆที่เราเคยใช้เนี่ยมันอาจจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ วัตถุทุกอย่างที่มีความร้อนเนี่ยมันจะปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารังสีความร้อน หรือรังสีอินฟราเรดออกมาตลอดเวลา ทีนี้บนดาวเทียมมันก็มีเซ็นเซอร์ที่ไวต่อรังสีพวกนี้อยู่ พอมีไฟป่าที่ร้อนเป็น แปดร้อย องศาเซลเซียสเนี่ย โอ้โห มันก็เหมือนมีสปอตไลท์ดวงใหญ่ส่องขึ้นมาให้ดาวเทียมเห็นได้แบบชัดๆเลยครับ
เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk ยี่สิบสี่